สวัสดีค่ะทุกคน พบกับหวานหวานสไตล์อีกแล้วเนาะจ้า จ้าทุกคน มื้อนี้หวานก็จะพาเพื่อนๆ ไปเลาะเมืองโคโลนอีกเนาะจ้า จ้าทุกคน ก่อนอื่นหวานก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์น้ำท่วมที่เยอรมันเนาะจ้า หลายๆ คนก็อาจจะได้ยินข่าวแล้วเนาะจ้า จ้า เหตุการณ์แบบนี้ก็บ่เคยเกิดเนาะจ้า ที่ผ่านมาที่เขาออกข่าวนะจ้า น้ำท่วมแล้วก็คนเสียชีวิตแล้วก็ประมาณ 60 กว่าคนเนาะจ้า แล้วก็คนหายที่หายังบ่ทันได้พ้อก็ประมาณ 1,000 กว่าคนค่ะทุกคน ก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ ที่อยู่เยอรมันทุกๆ คนเด้อจ้า จ้าทุกคน น้ำท่วมนั่นเนาะจ้า กะเมืองที่หวานอยู่เลยจ้าทุกคน นอร์ทไรน์เวสต์ฟาเลนเนาะจ้า กะมันกะท่วมหลายหม่องอยู่จ้า แต่กะบ่ไกลกันจ้า แต่ว่าโชคดีทางที่พวกหวานอยู่บ่เป็นหยังเนาะจ้า
มาถึงเมืองโคโลนแล้วจ้าทุกคน มายามใดหวานก็บ่พลาดที่จะถ่ายรูปพระมหาวิหารเนาะจ้า เพราะว่าสวยงามมากๆ เลยจ้าทุกคน มาถึงก็เริ่มหิวแล้วจ้าทุกคน เราจะไปกินอาหารร้านเอเชียกันนะคะ แต่ไม่ใช่ร้านนี้จ้า ร้านประจำของพวกเราตรงนี้ค่ะ บรรยากาศร้านอาหารคนก็มาเยอะอยู่นะคะทุกคน นี่จ้า หวานก็สั่งหมูย่างกับน้ำจิ้มแจ่วจ้าทุกคน แล้วก็มีวุ้นเส้นลวกค่ะ กินกับส้มตำค่ะ ส้มตำไทยปูจ้า น่าทานมากๆ เลยค่ะทุกคน อร่อยดีจ้า แล้วก็ของคุณสาก็จะข้าวผัดปูค่ะ <laughs> จ้า กินเสร็จแล้วเราก็มาต่อร้านชานมไข่มุกกันนะคะทุกคน ร้านนี้อร่อยค่ะ